ครับสวัสดีครับสวัสดีแอดมิน
ผม เอาสวัสดี
สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับผม
กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
อืม
เรียบร้อยเรียบร้อยกินเขาแล้วก็ต้องมาเอาตัวดีต่อ
ไปไงมาในเอากะ
อ่า
ฝากตอน FC ทุกท่านทุกคน
นี่ผู้โชคผู้หมานในบ่ละ FC ไอ้งวดที่ผ่านมา
โอ้ มันบ่ละติ
มัน
งวดที่ผ่านมาจุดธูป36
เพิ่
ดอก
นบอกอยู่แต่ว่าเพิ่นบางๆอย่างน้อยเนาะ
อืม
น่าสิบอกตรงๆเนาะ
แมน
อืม
บัง
แต่ว่ามันให้จุดธูปขอเลขเนาะ บัดผู้เขียนให้บัดอายุ72 ปีว่าสั่นว่า โอ
จุดธูป36ดอกเด้อว่า
้ ก็ได้แทนเพิ่นบอกเลข
ไม่เหรอเด้
ไม่อีกแล้วบ่
งวดนี้พ่อใหญ่72นี่
โอ้ที่
นั่น
โอ้พ่อใหญ่72มาแล้ว
มากับเมียกอดข้อกันลุมบุมอุ้มมาเนี่ย
โอ้โห
โอ
กอด้ข้อกันอุ้มรุมมาเลย
เพิ่นได้เมียเด็กขึ้นได้บ่
อืม
เด้ โอ้โห
ได้เมีย มัน64ปี
โอ้
เมีย64ปี
เอ้าจังไดเขาวางสั่น
เมียเพิ่น
เอาไปให้72
นั่น
ได้เมีย64
เมียเพิ่นเด้อายุ64ปี
พี่
นั่น เพิ่นมานำกัน
อืม
มานี่ละเพิ่นมาเฮียนหลังนี่ล่ะ
นี่
แม่น
อืม
มาหาบ่
คนมาหยังเพิ่นอันเพิ่นมานี่
มาขอกินไก่ย่าง
โอ้โห
ก็ตำบักหุ่ง
โอ
ว่าอยากกิ้นไก่ย่างตำบักหุ่งร้าน พ่อเพชรไก่ย่างเด้ว่าซั่น
โอ
โอ้้
ก็เลยพากันมาเลย
ข้าวเหนียวพร้อมเด้อว่าซั่น
โอ้ที่
โอ้โห
โอ้โห
ครบเลยติ
ก็ จัดให้อยู่ดอกว่า
เออ
อืม
ตามคำขออยู่
เออ
เพิ่นมาว่าจังไดบัดนี้
นั่นล่ะ ฮะ
เพิ่นมาว่าจังไดบัด
มา หิวเขาว่าซั่น
เออ
ขอเขากินมา น่ะ พอกัน เลขก็เป็นหยังคือบ่เอาเพิ่นว่า
โอ้
อ่า
เอา ก็คืออันเขียนให้
อืม
เขียนให้130เนาะก็ซื้อ130ตัวก็บอก FC 130
อ่า
เออ
โอ้ยนี่แม่นโง่เนาะเพิ่นว่า
เออ
เออ
ยังบอกจุดธูป36ดอกอยู่นั่นเด้เพิ่นว่า
โอ
เออ
้
โอ้ย
ไปบอกจุดธูปเนาะ
เนาะ
เออบัดตัวเขียนให้ครับมันเขียนให้ตัวอื่นเนาะ
นั่นแหละ
อืม
มา <coughs> เอา บาดนี้งวดนี้
เออ
ตัวไหน
มันสิออก67เด้เลข
ฮะคือว่าจังซั่น
โอ้โห
67
มันจะออก67 1 กันยายน
67กับ64
โอ้ยเป็นจังไดเพิ่นมานั่นสิ
บ่คือ มันก็ในคืนเดียวกันล่ะเพราะว่ามันก็ฝัน แล้วฝันอีกเนาะใช่ไหมล่ะ
เออ
อันนี้คุยกันกับเพิ่นแล้วมันก็เลยไอ้ นอนเสียบไป ตื่นขึ้นมาเอาฝันอยู่ตัวดิวะ
เออ
ฝันว่าเจ้าของฝันว่าได้ขี่รถอ่ะขี่รถเก๋งอ่ะ ขี่ไป ที่ไปยังดอกมึงไปส่งสองเขานี่เหมือนจังได พาไปอันนี้แน่ว่าท่าน ขี่ไปตำเขา
ขี่รถไปตำดาเขา
เออ มัวแต่คุยกันกับเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
เออ
ป่านนี้ขี่รถไปตำดากรถ
รถขนาด
เออรถข้างหน้ารถหกล้อ
เออ
จอดพึ่งๆอยู่ข้างหน้าคือบ่ลืมเบิ่งเนาะ
โอ้ตำหกล้อพุ่นติ
เออตำหกล้อตึ้งรถ เบิ่งแหงมุนอันยาวหน้ารถนะ
โอ้
หน้ารถเจ้าของ
เออ
มุนอันยาวเลยรถ บาดที่นี่ ไอเห็นทะเบียนรถคันนั้นน่ะ
โอ้
ทะเบียนรถหกล้อน่ะ
เออ
มัน เลขสองตัวไหม
เออ
67ไหม
เออเออ
เออ 67
เห็นเลขแค่สองตัว
เห็นแค่สองตัว ปานก็เลยว่าเฮ็ดไหนล่ะวันนี้ ที่สิเอารถไปได้ถอยถอยบ่ถอยบ่ได้ถอยบ่ได้ ดันหน้าอย่างเดียวซั่น
โอ้
เดินหน้าเดินหน้า
ดันหกล้อไปเลย
เออเดินหน้า
เออ
นั่นล่ะ
โอ้ที่ไปที่มาของ
ว่าแม่นมันสิเป็น 67 68
จังนี้แล้วนะ
บ่แน่เด้
เออหกล้อมันก็หกแล้วเนาะ
เออ 67 68ได้เนี่ย
แต่ว่า เห็นทะเบียนเป็น 67
แม่น
พ่อเพชรก็เลยว่าดันหน้าอย่างเดียว
แม่น 67 68
68
แต่อย่าลืมเด้อพ่อใหญ่ที่เรามาหาน่ะเรา72ปี
โอ้
เนี่ยเราอายุ64ปีแล้ว
โอ้
อันงวดก่อนผมก็ให้72กับ6กับ64นี่ล่ะแม่นบ่
เออ ที่หก
ที่6แม่นบ่
เออ
นี่สังเกตว่าปีนี้ที่ผมให้มานี่มันสิเป็น มันสิออกนำก้น บาดนี้พ่อใหญ่นี่โผล่มาพอดี
โอ้พ่อใหญ่นี่เรามาอีก
มากับเมียพอดี
อายุ 72 ปี
เออมันสิตรงกับเลขที่ผมเคยบอกไป
เออ บาดนี้พาเมียมา เมียอายุ 64 ปี
แม่น
เราบอกเลยบอกว่าอายุ
เราบอกว่า เบิ่งข่อยให้เมียอายุ 64 ปีว่าแล้วกอดคออุ้มอุ้มมา
โอ้
ว่าแม่นพี่กับน้องกันเว้ยเพิ่นว่า
เออ
กอดคอกันลุมอุ้มอุ้มมาปานพี่กับน้องกันเพิ่นว่าสิเนาะ
เออ เนี่ยตัวเห็นชัดๆคือตัวนี้
อย่าลืมเด้อว่าพี่กับน้อง
เอ๊ะ
อย่าลืมเด้อว่าพี่กับน้อง
พี่กับน้องกับ 67 นี่แหละเนาะ
เออ พี่กับน้อง
แต่ว่าส่วนตัวของพ่อเพชรได้บัดนี้ ตัวเห็นนี่บ่คือตัวเพิ่นบอกอายุนี่บ่
ผมมักพี่กับน้อง
พี่กับน้อง 67 เนี่ย
มักพี่กับน้อง มันมีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ มันบ่มี มันต้องเป็น
64
เอา บ่ 64 กับ 54
โอ้ เด็กพี่น้อง
เออ เอา 64 กับ 54 เด็กพี่น้อง 67 กับพี่น้องบ่
67 กับพี่น้อง
เออ นั่นล่ะ เอา นั่นละ เดี๋ยว
ไปจังได๋
เอาไปให้เอฟซีเพิ่นเสี่ยงโชค
โอ้
เบิ่งซะก่อน
สำหรับเลขตัวนี้
แม่น หาเทื่อผู้เพิ่นมีโชค
ถ้าเพิ่นฝันดีที่
แม่น ฝันดีก็นวลมันโลด
เนี่ย ฝันดี โอ้ นวลเลยบ่
หมายนำรถตัวเนาะ
ค่าหยังวะติ
เออ
เอา
ฝันได้เนื้อกินลาบก้อย ซอยแซ่กันนำรถตัว
เออ
67 บนนะ
7 บน โอ้โห 7 บนครับ เอฟซี ครับผม
46 45 ข้างล่างเด้อ
64
46 โอ้ 64 46 45 ข้างล่าง
โอ้ 46 45 เอาลงเอาแต้มหนึ่งเด้อครับ เอฟซีครับผม แต้มหนึ่ง 64 46 กับ 45 54
ใส่ 54 ตัวหนึ่งเด้อ
เอาลงไปแน่ครับ เอฟซีครับผม แต่ว่าเอาตามเพิ่นบอก เพิ่นเขียนเพิ่นว่า 67 ป้ายทะเบียนเบื้องเกิ้ง แล้วผู้อายุ 72 ปีบอกว่าเมียเพิ่นอายุ 64
อันมันออก 456 ก็มากินไก่ย่างโลดเด้อ
เออ
โอ้โห
ออก 456 ก็มากินไก่ย่างเลย
เออ มาอุดหนุนว่ะ
มาปิดร้าน
เออ
เลี้ยงกันโลด
เออ ปิดร้านเลี้ยงไปเลย
ปิดร้านพ่อเพชรไก่ย่างเลย
โอ้ ครับ ออกตัวนี้เตี้ย
แม่นปิดนี่ บ่แม่นปิด <laughs> บ่ให้ขายนี่ มาอุดหนุนกันหน่อย
ครับผม สำหรับพ่อเพชรไก่ย่างเนาะครับเนาะ ผู้ใดโชคหมานมาปิดร้านเลี้ยงกันเลยครับ พี่ผม ขายคือเก่า
อยู่ย่างซ่องเลย ย่างซ่อง
ครับผม
ให้เฮงไปปังทุกท่านครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ